สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวัน ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามกด Subscribe ขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์ขอบคุณในคำคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กับผมหมอหยุ่นนะครับ การพยากรณ์เป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับ ก็ขอให้คำพยากรณ์ที่ดีๆนั้น ได้เป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ส่วนคำพยากรณ์ที่ไม่ดีก็ให้อยู่บนความระมัดระวัง ไม่อยู่บนความประมาทนะครับ ดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ดวงประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะครับ The Hermit งานวันนี้ ที่ทำด้วย ตนเองเพียงลำพังตาม คนเดียวนะครับ ก็เป็นงานที่มีความราบรื่นที่สามารถดำเนินไปได้ด้วยดี ก็เป็นวันเวลาที่จะใฝ่หาความรู้ก็มาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะนำความรู้นั้นมาใช้ในการพัฒนางานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ Six of Pentacles หกเหรียญ การวางแผนในเรื่องของการกระจายงานอย่างรัดกุม และก็มีความรอบคอบนะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลในเรื่องของการงาน ก็ทำให้การงานนั้นสามารถเดินไปข้างหน้าด้วยความคล่องตัวที่ดีเกิดความสำเร็จที่ดีนะครับ Six of Swords หกดาบ อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่ขวางกั้น ก็กำลังคลี่คลายออกไปนะครับ เพื่อเปิดทางให้การทำงานนั้น มีความก้าวหน้าต่อไปได้ด้วยดีไร้อุปสรรคปัญหาต่างๆ ในเรื่องของการเงินนะครับ เงินที่ได้เข้ามาด้วยความรู้ด้วยความสามารถก็ทำให้มีเงินพอใช้พอจ่าย ไม่มีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินแต่อย่างใด มีเงินให้หมุนเวียนด้วยความคล่องตัวนะครับ ส่วนคนที่มีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินนั้น ก็จะมีผู้ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือช่วยคลี่คลายสถานการณ์นั้นให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องของความรักวันนี้ก็ จะดูเป็นความรักที่เป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ รักที่ไม่มีความหวานไม่มีความเป็นโรแมนติก คู่ที่มีปัญหากันนะครับ ก็จะมีการพยายามที่จะปรับสมดุลในเรื่องของความรักนั้นเพื่อให้เกิดความเหมาะสมขึ้น การปล่อยให้เวลาเป็นตัวเยียวยาในปัญหาของความรักนั้นก็เป็นวิธีแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งนะครับ ด้วยการรู้จักปล่อยวาง ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขกายสบายใจนะครับ มีเงินหลั่งไหลเข้ามา ให้มีการงานที่มั่นคงก้าวหน้า มีรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ